Bryan Johnson.
Bryan Johnson.
Bryan Johnson.
He calls himself the world's most measured human.
นี่คือผู้ชายที่อยากหยุดความแก่ของตัวเอง เขาชื่อว่าไบรอัน จอห์นสัน อายุ สี่สิบแปด ปี สงสัยกันไหมคะว่าแปลกตรงไหนก็แค่คนอยากหยุดความแก่ ใครๆก็ไม่อยากแก่กันทั้งนั้น แต่เขาไม่ธรรมดาค่ะ ไบรอันคือผู้หลงใหลด้านเทคโนโลยีมากจนกลายเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Braintree ที่ซื้อกิจการ Venmo มาก่อนจะขายต่อให้ PayPal กลายเป็นเศรษฐีในวัยยังไม่ถึง สี่สิบ ปี แต่หลังประสบความสำเร็จไบรอันกลับเจอจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ค่ะ คือเขารู้สึกว่าชีวิตตัวเองกำลังเสื่อมลงทั้งร่างกายและจิตใจ จนตัดสินใจหันมาค้นหาวิธีย้อนวัยตัวเองแบบจริงจัง ซึ่งความแปลกของเขาคือเขาใช้น้ำแดงของลูกชายในวัย สิบเจ็ด ปีจำนวน หนึ่ง ลิตร ในการเข้าเครื่องประมวลผล แยกเป็นพลาสมาและเซลล์ ถ่ายเข้าสู่ร่างกายตัวเอง แล้วก็ทำแบบเดียวกัน ถ่ายเข้าสู่ร่างกายพ่อของเขาด้วย ทำแบบนี้อยู่เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ จากทั้งน้ำแดงของลูกชายตัวเองแล้วก็จากคนอื่นๆที่อายุอ่อนกว่า โดยเขาปรึกษาแพทย์อยู่ตลอด ถึงขนาดสร้างโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ Blueprint ใช้เงินไป สอง ล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถแก่ช้าลงได้จริงไหม จนเขากลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก ก็ดูโปรเจกต์เขาสิคะ มีตั้งแต่กระบวนการแก้ปัญหา รักษาและปรับปรุงร่างกายและจิตวิญญาณของเขา รวมถึงการรับบริจาคเกล็ดเลือด การฉีดสเต็มเซลล์ การบำบัดด้วยฮอร์โมนทดแทน และอาหารเสริมกว่า หนึ่งร้อย รายการในแต่ละวัน ซึ่งเขาก็ทำตามโปรแกรมของโปรเจกต์กว่า สองร้อย รายการ รวมถึงการออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยแพทย์ของเขาเปิดเผยกับบลูมเบิร์กเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะว่า ผลการทดสอบร่างกายของไบรอัน พบว่าเขามีสุขภาพหัวใจคล้ายคนอายุ สามสิบเจ็ด ปี และปอดคล้ายคนอายุ สิบแปด ปี ทั้งที่อายุจริงของเขาคือ สี่สิบห้า ปีในตอนนั้น อย่างไรก็ตามเขาถ่ายเลือดแบบนั้นจนเวลาผ่านไป หก เดือน ก็หยุดทำสิ่งนั้นไปด้วยเหตุผลที่ว่ามันไม่ได้ผลเท่าที่ควร เพราะหลายเสียงก็บอกเขาว่ากิจวัตรที่เขาทำอยู่น่ะ มันช่วยเรื่องชะลอวัยอยู่แล้ว แค่ออกกำลังกายและทานอาหารที่ดี ก็ไม่ต้องไปเสียเงินทดลองให้เจ็บตัวแล้ว